สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัยผาสุขธรรมในรายการธรรมะสอนกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับท่านผู้ชมครับนะฮะสองเทปนี้ผมขอพูดหน่อยนะฮะเอาจริงๆเนี่ยไม่อยากจะพูดอะไรที่เป็นเป็นบาดหมางหรอกแต่รู้สึกว่าน้อยใจ อ่าสำหรับเรื่องที่ผ่านมาเพราะว่าเราก็อยู่เฉยๆนะฮะอ่าเราก็ทำมาหากินกันอย่างนี้แหละฮะแต่ว่าอยู่ๆดีๆเนี่ยใครก็เอาเรื่องอะไรเงี้ยมันมาเข้าบ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าทั้งเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่าคืน ภูมิประเทศอะไรยังไงนะฮะอย่างเงี้ย มานั่งสนทนาธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ล่าสุดในทรัมป์ครับนะฮะก็เรียกได้ว่านะประเทศอื่นในอาเซียนเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าลดภาษีให้หมดมีประเทศเราประเทศเดียว <laughs> ที่ยังคงไว้
แม่เขาทำตัวเป็นเจ้าโลกจริงๆเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
คือสร้างความยิ่งใหญ่ ใช้อำนาจความเป็นประเทศใหญ่
ฮะ
ไล่บี้ทุบตีเศรษฐกิจประเทศเล็กน้อยแย่เลย
ครับหลวงพ่อเนี่ย เป็นเพราะว่าเราอะเป็นมิตรกับทุกๆประเทศมันก็เลยถึงอย่างนี้หรือเปล่าถึงได้แบบใครใครก็มองข้ามใครๆก็อะไรเงี้ย
เรา เรา เราไม่ได้ยืนอยู่บนลำแข้งตัวเองมานาน ไปเหยียบขาอาศัยขาเขา
ครับ
วันที่สุดเขาเตะสกัดก็ยวกก็ล่วง
โอ้ใช้คำดีหลวงพ่อเออเออเราเราลืมนึกถึงว่าเมื่อก่อนนี้ยังมีโครงการที่เรานะไทยรักไทย
ไทยช่วยไทย
ไทยช่วยไทย
แล้วก็มีพุทธภาษิตโอ้โหเยี่ยม อัตตาหิอัตโนนาโถ
อุ้ยดีจังเลย
ตนแลเป็นที่พึ่งของตน
ครับหลวงพ่อ
ไม่พึ่งอเมริกาไม่พึ่งอะไรไม่พึ่ง เดี๋ยวนี้มันไปพึ่งซะจน ง่อยเปรี้ยไปแล้วเหมือนประชาชนไทย
อืม
ไปพึ่งไอ้งบประมาณ ประชารัฐไทยรัฐอะไรประชารัฐ
อ่าฮะประชารัฐครับ
เออประชานิยม
ประชานิยมเออ
ไปพึ่งพึ่งซะจนง่อยง่อยจะกินเนี่ย
<laughs>
ตอนนี้ พอเขาไม่ช่วยอย่างเงี้ยเสร็จเลย
อ่า
เหมือนอเมริกาเนี่ยพอเขาขึ้นภาษีมาปั๊บ เราแป๊กเลย
เราแป๊กเลย
แป๊ก
เออเพราะจริงๆเนี่ยนะคือเขาจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอะไรยังไงเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเมื่อว่าสินค้าเรามันก็สามารถที่จะวนเวียนในประเทศไทยได้
อืม
ถูกไหมฮะถ้าสมมติถ้าคิดกันดีๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อ
มันยังพออยู่ได้หรอกถ้า แต่นี่เรามันอ่อนแอไปซะแล้วอ่ะ
ครับ
เราไปง้อไปอ่อนกับเขามาซะเยอะแล้ว
ฮะ
พอเขาไม่ อุ้มไม่โอบด้วย เขาผลัก แล้วยังรีดมาอีก
ครับ
แม้ภาษีครั้งนี้มันมันเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะ
ครับ
ที่ทำทำเนี่ย
อืม
ทำเกิดมาคนเดียวทำโลกระส่ำระสายไปหลายประเทศ
จริงจริงหลวงพ่อ
เพื่อนร่วมโลกแย่
ครับครับหลายประเทศเนี่ยเอานะฮะที่มีมีวอที่มีสงครามกันเนี่ยแหมนะไม่อยากจะพูด นะครับหลวงพ่อ
แม่สงครามก็ทำ ย่อยยับ
อืม
มันเจอภาษีทำหนักเข้าไปอีก
หนักเข้าไปอีกนะหลวงพ่อ
ผลที่สุด โลกนี้กำลัง อยู่ในสภาพที่โดนกระทำ อย่างสาหัสสากัน
ครับ
ตามภาษาเดิมๆเขาใช้คำว่าโลกกระทำแปลว่าทำที่มันทำกับมนุษย์โลกเนี่ยทำให้ได้ลาภบ้างทำให้เสื่อมลาภบ้าง
อืม ครับ
ทำให้ได้ยศบ้างทำให้เสื่อมยศบ้างทำให้ได้รับสรรเสริญหรือทำให้ถูกนินทา
ครับหลวงพ่อ
โอ้ทำให้เสื่อมลาภเสื่อมยศ ถูกนินทา มีทุกข์มีสุขสลับอยู่เนี่ย
ครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวสุขมาสักพักเดียวทุกข์ตูม แหม่
อืม
แล้วมัวแต่รับสุขลืมมารับทุกข์
จริงหลวงพ่อ
คนไทยเนี่ย ตั้งท่ารับสุขสนุกนักหนาแต่รับทุกข์ไม่เป็น
นี่ไง
พอทุกข์ขึ้นมาก็ตีอกชกตัวเกกหัวละไม้ ไม่สามารถจะพูดได้ว่า มันเป็นเช่นนั้นเอง
ครับอืม
แต่คนสมัยนู้นภาคทางภาคใต้เนี่ยเขาจะมองมันเนี้ยมันเป็นอย่างนี้แหละ เขาจะใช้คำว่ามันพันนันและ ภาษาใต้มันพันนันและ
อืม อันนั้นแหละ
แค่นั้นแหละ พอเป็นพันนันแล้วเขาหยุดทุกข์หยุดโศกเลย
<laughs> อืม
มองความเป็นทันพันนั้นซะ
ครับหลวงพ่อ
เออ
อืม เพราะนั้นแหละนี่ก็หมายความว่าปล่อยวางเนี่ยหลวงพ่อแล้วก็ช่างมันเถอะ
ใช่ มันเป็นของมันจัง มันเป็นของมันมาอย่างนี้
อืม ครับหลวงพ่ออืม เพราะจริงๆเนี่ยเนี่ยไทยอ่ะช่วยไทยอ่ะไทยมันก็เจริญถูกไหมหลวงพ่ออย่างอย่างในเขาเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์เดิมมาเนี่ยก็คือเราก็กินของเราเอง
ใช่กินผักบุ้งกินบำปลาเดี๋ยวนี้ตอนนี้มัน ผักบุ้งไม่กิน ไปกินในอะไรอะไร ที่เขาทำมา
อ่า อ่าฮะในห้างบนห้าง
แล้วก็แพงด้วยแพง แพง
อืม
กินหรูอยู่แพงอ่ะ
แล้วมีประโยชน์ด้วยหลวงพ่อ
โอ้สุขภาพแย่ด้วย
ถูกหลวงพ่อ
ตอนนี้อาตมากำลัง ต้องสั่ง คนทำอาหารถวาย
ครับ
บอกอย่าลืมผักสิ
อืม
ใส่ผักมามั่ง
จริงหลวงพ่อ
แล้วตอนนี้ถ้าผักไม่มี
ฮะ
แล้ว สุขภาพ ผักเนี่ยถ่ายก็คล่อง
จริงหลวงพ่อ
ไม่ต้องมาเบ่งแรงหรอก ถ้าได้มี กากใยจากผักเนี่ย
ครับ
แต่นี้ดูสิ ทิ้งผัก จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ลูกอะยังเด็กเนี่ยมันกินผักไม่เป็นด้วยนะ
อืม จริงจริงหลวงพ่อจริง
เขี่ยผักทิ้ง
จริงหลวงพ่อ
เนี่ย
อ่า
ใครที่เลี้ยงลูกไม่ให้กินผักเนี่ยจนเขี่ยผักทิ้งเนี่ยลูกสุขภาพพัง
โอ้โห
สุขภาพ
เออ
สุขภาวะแย่
โอ้ ครับบางทีเนี่ยก็ตะโกนถามบอกแม่ค้าไม่ต้องเอาผักนะเขี่ยผักหมดเลยโอ้โหบางทีก็อดใจนะอาจารย์อาจารย์
เออ มานั่งนึกเนี่ยอาตมาเนี่ยชอบแกงอยู่อย่างหนึ่งเรียกแกงเลียง แกงเลียงเนี่ยมันจะใส่ผัก ใส่อะไรฟักทองใส่ตำลึง
อ๋อ
ใส่ตำลึงใส่อะไรต่ออะไรที่เกี่ยวกับเป็น
หลากหลายผัก
เอ่อหลายผักบวบ
อ่าฮะ ครับ
อะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับหลวงพ่อ
ไอ้บวบนี่มันมีกากใยเยอะ
อ่าฮะ
สารอาหารดีๆ อยู่ในแกงเลียงเนี่ยเยอะมาก
ครับหลวงพ่อ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วไม่
อืมอืม
ไปทำอะไรไม่รู้ไก่ก็แพง
นี่ไง
หมูก็แพง
ครับหลวงพ่อ
แต่ไม่มี
อืม
ไอ้นี่เลย
เนี่ย
แม่เสียดายไม่รู้นะมามานี่เกิดมากินแกงเลียงไม่เคยเบื่อ
อืม ครับหลวงพ่อ
สามวันติดติดห้าวันติดติดก็ได้
จริงผม ผมก็กินผัก
ขอให้เป็นผัก
แต่หลวงพ่อขาดไม่ได้จริงๆอ่าฮะทีนี้หลวงพ่อก็คือว่าเอาเอาอันไหนๆพูดถึงเด็กๆแล้วนะฮะหลวงพ่อ
นี่ ใช่
โดยส่วนใหญ่เนี่ย มันก็จะไม่กินผักแต่มันไปกินวิตามินอาหารเสริม แล้วเอามาจากไหนก็เอามาจากต่างประเทศจะมาจากนู่นนี่นั่นก็ยังแปลกใจแล้วว่าทำไมไม่เก็บตังค์แล้วมากินผัก
ก็มาจากผัก ไม่
ซึ่งมันถูกกว่าวิตามิน
เยอะ ใช่
อาหารเสริมอีกอะไรอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อก็ยังแปลกใจเหมือนกัน
ตอนนี้ไอ้พวกที่โกยทำอาหารเสริมเนี่ยโกยเงินเยอะเลย
จริงหลวงพ่อ
โกยเงินไปเยอะเลย
ครับ
แล้วทุกคนจะติดอาหารเสริมกันทั้งนั้น
ฮะ
จะถามหา
ฮะ
หรือว่าจะต้องมี แล้วก็แพงเม็ดหนึ่งแคปซูลนิดนิดเดียว
ฮะหลวงพ่อ
โอ้โห
เนี่ย
เป็นหลายบาทเลย
หก หกสิบแคปซูลนะเอ่อแต่ว่าเอ่อเท่าไหร่อะเจ็ดแปดร้อยอย่างเงี้ยผมผมไม่ไหวสู้กินผักบ้านเราดีกว่า
เป็นกล่องกล่องเป็นพัน
ฮะครับหลวงพ่อ
กล่องละเป็นพัน
อ่าผมว่า
เนี่ยทำไงถึงจะคนไทยเราเนี่ยนะ เลิกนิยมไอ้กินหรูอยู่แพงเนี่ย
อืม
แล้วก็ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
เนี่ยอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อ
พอสุขภาพไม่ดีเพราะไปกินไอ้ของแพงๆสุขภาวะทางการเงินก็แย่อีก
ครับ
สุขภาพทางเงิน
ครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวนี้ก็ชอบใช้คำนี้กันนะ
ฮะ
ตอนนี้สุขภาพการเงินไม่ค่อยดี
นี่ไง นี่ไงครับหลวงพ่อ ไอ้สุขภาพการเงินไม่ดีเนี่ยแต่ว่าเราก็มีตัวช่วยอยู่หลวงพ่อ <laughs> มีตัวช่วย
ใช่
เออเห็นหลวงพ่อว่าจะเอ่อนำเอ่อสิ่งดีๆมาให้กับ
เนี่ย คือตอนนี้นะ เขาชอบเสกกันเยอะเหลือเกิน
อืม
พวกสายมู
อืมครับ
ทำเหรียญทำนู่นทำนี่ออกมาเยอะ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ทำเหรียญอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันตรงกันข้ามกับลึกลับของเขาลึกลับ
ครับหลวงพ่อ
ลึกลับศักดิ์สิทธิ์
ฮะ
ของเราลึกซึ้ง
นี่
เห็นจริงเห็นแจ้ง
ครับหลวงพ่อ
ก็เลยทำเหรียญนี้ชื่อเหรียญแปดชอบ
แต่ชอบอืม
ชอบแรกชอบแรกก็เรียกเห็นชอบ
ครับหลวงพ่อ
ดำริชอบพูดจาชอบทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบ มีความเพียรพยายามชอบ มีสมาธิชอบ ถ้ามีแปดชอบเนี่ย ชีวิตจะสบายเลยเดี๋ยวนี้อะไร วังนานาวังอะไรเนี่ยเขาก็มีเรื่องอริยมรรคมีองค์แปด
ฮะ อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วก็เป็นรวมยอดเลย
เออ ฮะ
ศีลสมาธิปัญญา
ครับหลวงพ่อ
เนี่ยคือ ย่อจากแปดมาเหลือสาม จากแปดชอบเนี่ยรวมแล้วมันจะเหลือศีลสมาธิปัญญา
อืมครับหลวงพ่อ
นี่เขาก็ เขาก็เลยสลักชื่ออาตมาลงไปหน่อยเหรียญพระพยอมแปดชอบ
<laughs> แปดชอบนะท่านผู้ชมนะฮะแปดชอบ
โอ้ เอาไปแฝงไว้ที่บ้าน แล้วก็คอยเตือนสติถามตัวเองว่าเรามีแปดชอบไหม โดยเฉพาะชอบแรกสำคัญที่สุด
ชอบไหนอะ
เป็นหัวหัวจักเลย
ครับผม
เห็นชอบ
อืม
ถ้าไม่เห็นชอบมันจะเห็นผิดเป็นชอบ
ครับหลวงพ่อ
เห็นชั่วเป็นดีเห็นกงจักเป็นดอกบัว อย่างนี้เขาเรียก เห็นผิดเป็นชอบ
ครับหลวงพ่อ
เป็นมิจฉาทิฏฐิ
อืมไม่ใช่ว่าเห็นนึกจะชอบอะไรก็ชอบไม่ใช่
คนส่วนใหญ่มันชอบเห็นแต่ไม่เห็นชอบ
<laughs> อืม
เห็นชอบก็คือว่า เห็นว่าทุกข์เกิดจากอะไร
ครับ
ทุกข์จะมาจากอะไร
ครับ
แล้วมันจะดับได้ยังไงแล้ววิธีทำให้ทุกข์ดับยังไงอย่างนี้เขาเรียกเห็นชอบที่ที่สูงสุด
โหลึกซึ้ง
ถ้าหากว่าถ้าพื้นฐานก็ เห็นชอบเราก็เคยเอามาใช้
ฮะ
เห็นอะไรที่น่าทำแล้วก็ทำเขาเรียกว่าเห็นดวงดวงตาเห็นธรรม
ครับหลวงพ่อ ครับหลวงพ่อ
ไม่ใช่เห็นแล้วไม่ทำหรือทำแกล้งเป็นไม่เห็น
<laughs>
เนี่ยไอ้นี่ไม่มีเห็นชอบ ตอนนั้นทำเป็นหมื่น
ครับ
คนมาเอาไปเยอะ สมัยนู้นสี่ร้อยห้าร้อยนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้แล้วแต่ให้ ถ้าใครมาวัดเนี่ย ห้าสิบบาทก็เอาไป ให้เท่าไหร่ก็เอาไป
ครับ
ตอนนี้คนชอบมามาตอนนี้เหลือสักประมาณสักสองสามร้อยเหรียญนั่นเอง
หุย สองสามร้อย
ตอนนั้นทำเป็นหมื่น
ครับ
คนมาเอาไปเยอะ สมัยนู้นสี่ร้อยห้าร้อยนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้แล้วแต่ให้ ถ้าใครมาวัดเนี่ย ห้าสิบบาทก็เอาไป ให้เท่าไหร่ก็เอาไป
ขนาดนี้เหรอหลวงพ่อ
ใช่
หุย
ตอนนี้ไม่มีราคาแล้ว
ครับ
ต้องการระบายสต็อก
โอ้ย
เพราะค้างสต็อกอยู่
คือไม่ผลิตเพิ่ม
ไม่มีแล้วทำยาก ออกแบบหาแบบทำอะไรยาก
ครับหลวงพ่อ
ไม่ไม่ทำแล้วจบหมดนี้ก็หมดก็เลิกกัน
เหลือกี่อันหนึ่งพ่อ
ไม่เกินสองร้อย
ไม่เกินสองร้อย
ไม่เกินสอง
โอ้
กะว่าเข้าพรรษานี่หมด
ครับหลวงพ่อ
เข้าพรรษานี่คนมาเอาหมด
ครับอืมผมว่าเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยทราบจากรายการนี้โอ้โหก็จะเรียกว่าแห่กันเข้ามาเลยหลวงพ่อ
มาใช่
อ่าฮะครับหลวงพ่อเออ
ตอนนี้ ที่แล้วออกรายการ เอ่อ กัลยาโณโอเค
ครับหลวงพ่อ
ปรากฏว่าออกวิ่งไปสี่ห้าร้อยเหรียญนะ
โอ้ย
ตอนนี้ใส่สี่ร้อยเหรียญออกออกทุกวัน
ครับ ฮะ
บางวันออกตั้งห้าหกสิบเหรียญ
โอ้ยที่เขาไม่มีคนมาถามแล้วหลวงพ่อมีผลิตเพิ่มเหรอ
ไม่เอาเลย
<laughs> ครับ
เดี๋ยวคนหาว่าเราชักเบี่ยงเบน มาก่อนว่าไม่ทำเหรียญทำเหล็กปลุกเสก แต่นี่ไม่ได้เสกนะ
ฮะ
มันไม่ใช่ลึกลับมันลึกซึ้ง
ลึกซึ้ง
ใช่ถ้าเข้าใจแล้วลึกซึ้ง
ครับ ครับ
เอาละ
อย่างนี้ครับหลวงพ่อ
ต้องทำ ต้องทำ
อ่าฮะกลับมานะฮะที่วัดสวนแก้วนอกจากเรื่องของเรื่องเรื่องของลึกซึ้งแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะมีของเรื่องของลึกลับเนี่ยของ
อันนี้เห็นจะจะ
<laughs>
ทานแล้วอิ่ม
ครับหลวงพ่อ
มาวัดสวนแก้วบุญได้ไส้เต็ม
นี่
ตอนนี้ทุเรียน
เป็นไงบ้างหลวงพ่อ
ทุเรียนที่ไหนมาเยอะมากรู้ไหม
ฮะ
ของเราก็เกือบจะหมดแล้ว
ครับ
สวนนนท์เหลือน้อยมาก ตอนนี้ก็ไปมีกระบิน
อ๋อของกบิน
แต่ที่มามากที่สุดเพราะเอิญคนงานที่วัดเนี่ย
ครับ
ได้เงินแล้วก็ไปเอากิ่งพันธุ์ทุเรียนไปลงที่ ภูเขาไฟศรีสะเกษ
โอ้นี่อร่อย
ตรงนั้นอร่อยมาก
ครับครับ
แล้วเนื้อแห้งหวานมัน
ครับหลวงพ่อ
เนื้อใกล้เคียงกับเมืองนนท์เลย นี่เด็กไปเอามา
อืม
เขาส่งโลละร้อยที่นู่นนะแต่ค่าขนส่งก็ตกเข้าไป เกือบสองร้อยอ่ะ
ครับหลวงพ่อ
เพราะว่าทางวิ่งมันไกล
อืม
แล้วก็ค่าคนตัดคนขนอีก
ฮะ
มาขายสองร้อยกว่า
อ๋อเหรอ
ก็ตอนแรกมันเท่าไหร่รู้ไหม
ฮะ
สี่ห้าร้อยอ่ะภูเขาไฟเนี่ย
ครับฮะเชื่อฮะ
สี่ห้าร้อย
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้ที่วัดก็ถือว่าขายถูกกว่าเขา
จริงหลวงพ่อเพราะที่ท่านอย่าลืมนะว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่า
เข้าพรรษานะมาเถอะ ทุเรียนภูเขาไฟล้นวัดเลยเพียบเลย
ครับหลวงพ่อ และรสชาติใกล้เคียงกับหมอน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 ทองเลยเออใกล้เคียงเลยเออ
นนเลย หมอนนนเลยใกล้ใกล้เคียง แล้วลูกสวยๆด้วย
ฮะครับหลวงพ่อ
ไซส์ดีไซส์สวยมาก
ครับทำไมอยู่ๆก็กระเตื้องขึ้นมาอย่างนี้หลวงพ่อทุเรียนเนี่ยเป็นเพราะอะไรอ่ะ
คือมันเกิดคนเนี่ย จากจากจากที่วัดที่มาทำงานที่วัดแล้วเห็นว่าทุเรียนขายแพงใช่ไหม
ฮะ
ตัวเองมีเงินได้ก้อนหนึ่งก็ซื้อกิ่งซื้อกิ่งซื้อกิ่ง
อืม
แล้วก็ไปลงที่ของตัวเอง ไปลงแล้วมันเกิดงามเกิดตกผลเร็ว
ฮะ ครับหลวงพ่อ
แล้วเนื้อเนื้อแห้งอร่อยหวานมัน
ฮะ
ก็เลยปลูกกันใหญ่เลย
โอ้ย
พอปลูกแล้วตอนนี้ที่นู่นก็คนไปเอามันก็ไม่ไหว เพราะว่ามันไกลด้วย
ครับหลวงพ่อ
แล้วก็ต้องไปคอยตัดคอยเก็บ คอยขนมามันก็ลำบาก
ฮะ
ตอนนี้เขาก็เลยรวมตัวกัน เอารถใครก็ได้มีขนมาเลย
ฮะ ขนมาที่วัด
สี่ สี่ห้าเจ้ามา
ฮะ
มาก็ขนมาพอขนมาเราก็จ่ายค่ารถค่าอะไร
ฮะ
รวมแล้วก็ตกเกือบเกือบสองร้อยอ่ะโลนึงนะ
ครับหลวงพ่อ
แต่ว่าเราก็มาขายสองร้อยแปดสิบสองร้อยห้าสิบ
โอ้ยนะมามามันช่วยกันกินหน่อย
ก็ ตอนนี้ แต่มันสุดยอดจริงนะ เนื้อมันใกล้เคียงกันนนเลย
ครับหลวงพ่อ
ใกล้เคียงเลย
แหมดินก็ดีที่นู่นเนอะหลวงพ่อ
ใช่ ดินภูเขาไฟอ่ะ
ดินภูเขาไฟอ่ะ
มัน
ครับ
ทำให้สาร
ปลูกอะไรก็ขึ้น
สารอาหารโดยเฉพาะทุเรียนน่ะ
ครับหลวงพ่อ
ที่หนึ่งเลยที่นั่น
เออฮะครับ
ก็เลยปลูกกันไปปลูกกันใหญ่ปลูกกันใหญ่
เออฮะ
คนไปรับซื้อไม่ทันไม่พอ
ครับ
ตอนนี้ก็ราคาลงบึ๊บเหมือนกัน
อืมแหมเมื่อก่อนนี้เนี่ยบอก
สี่ร้อยห้าร้อย
เมื่อก่อนเนี่ยบอกว่าทุเรียนภูเขาไฟทุเรียนอะไรยังไงเดี๋ยวนี้โอ้โห
หากินไม่ได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แพร่หลายแล้ว
เอ้ยครับ
ปลูกกันเท่าๆกับเมืองนนท์แล้ว
ครับหลวงพ่อ
เพราะว่าที่ดินเขาล่างวางที่ดินมันมีอะไรอ่ะ ห้าสิบไร่ร้อยไร่กันเยอะนะคนแถวนั้นอ่ะ
ครับ ครับหลวงพ่อ
สามสิบสี่สิบไร่ นี่เห็นข่าวว่าปลูกกันห้าสิบไร่
อืม
ยี่สิบไร่ต่อเจ้าอ่ะ
ครับหลวงพ่อ
มันก็เลยพึบเลย
อืมอีกนิดนึงครับหลวงพ่อสำหรับในเรื่องของของกระท้อนอันนี้กระท้อนน้ำผึ้งบ้างหลวงพ่อ
แม่ กระท้อน
กระท้อน
กระท้อนเนี่ยเขาเรียกอีล่า
อันนี้ อีล่า
ปุยฝ้าย
ไม่ใช่อ๋อปุยฝ้ายปุยฝ้ายไม่ใช่น้ำผึ้งอ่าปุยฝ้าย
ปุยฝ้าย อีล่า
อ่าฮะ ครับ
แล้วแต่ของของนนท์เนี่ย มันจะมีแต่ลูกเล็กเขาเรียก อะไรอ่ะ กระท้อน
ฮะ
จำไม่ได้แล้ว
ครับหลวงพ่อฮะอ่า
กระท้อนเล็ก
เนื้อเนื้อเขาเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้
ๆฟูเนื้อฟู
ฟู
ฟูหวาน
อ่าฮะแล้วก็หวานอ่า
ทับทิมของนนท์เนี่ยทับทิมทับทิมลูกจะเล็กๆเล็กกว่านี้อีก
ฮะ
แต่ทับทิมมันอร่อย
ครับหลวงพ่อ
อร่อยหวานอร่อยแต่ว่าลูกเขาเล็ก
อ๋อครับหลวงพ่อ
ตอนนี้ก็หมดแล้ว
อืม
ตอนนี้จะเป็นของที่ไหนอ่ะ เขาบอก กระท้อนที่ตอนเนี้ย ที่มาจากลพบุรี
ครับหลวงพ่อ
ลพบุรีเยอะ
อืมท่านผู้ชมฮะที่ผมชอบซื้อจริงๆที่วัดที่วัดสวนแก้วของหลวงพ่อเป็นเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่าเรื่องเรื่องของสารพิษสารอะไรมันไม่มี
อืม
อย่างเงี้ยเออนะถ้าใครอยากจะมากินในตรงเนี้ย
กระท้อนนี่เขาไม่ฉีดยาเลยเพราะว่าพอลูกจะ
นี่
แตนต่อจะแตนอะไรจะแมลงจะชอนชัยนะเขารีบห่อ
ฮะ ครับ
พอห่อเสร็จแล้วแมลงก็เข้าไป
เนี่ย
ยุ่งไม่ได้
เพราะว่าเนี่ยผมเนี่ยกินทันทีนะกินทั้งลูกเลยนะหลวงพ่อไม่ได้กินปอกเปลือกนะหลวงพ่อเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> กินทั้งลูกอะเพราะว่ารู้
ช้อนตักใช้ช้อนตัก
ว่า อ่าครับหลวงพ่อเพราะว่ารู้ว่าไม่มีสารพิษไงอ่าแค่ไปล้างแล้วก็กินแล้วลองกินดูเนี่ยอ่าไม่เชื่อผมนะฮะอ้าวหลวงพ่อครับสำหรับมะม่วงโอ้โหลูกโตอาหารอย่างนี้ก็เรียกมะม่วงยักษ์ครับหลวงพ่อ
โอ้ยมะม่วงไอเนี่ยถูกน่าดูทุกปีนะเคยขายมาก่อนเนี่ยนะ
ครับ
ลูกละร้อย ลูกละร้อยละร้อย
ฮะ
เดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่รู้ป่ะ
ครับ
ยี่สิบ
เอ้าทำไมอ่ะหลวงพ่อ
มันเยอะไงมันเยอะ
ลดขนาด อ๋อเยอะเยอะ
เยอะแต่คนก็ชอบนะ
ฮะหรือว่า ฮะ
ว่ารสชาติมันดี เปรี้ยวหวานมันพอดี
อ๋อ ครับหลวงพ่อเออหวานนี่มึงที่เรียกว่ากินกับไอ้ไอ้ข้าวเหนียวได้ไหมหลวงพ่ออย่างเงี้ย
ไม่ถึง
ไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ย
ไอ้นี่ มันเป็นมะม่วงคล้ายๆกับว่า กินเปล่าๆธรรมดาหรือจิ้มน้ำปลาหวาน
อ่าฮะ อ่าหวานเปรี้ยวอย่างเงี้ยเหรอหลวงพ่อเปรี้ยวหวานอย่างเงี้ยเหรอหลวงพ่ออ่า
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน แต่ไม่ไม่เปรี้ยวจัดนะ
ครับหลวงพ่อ
ไม่เปรี้ยวจัด
ครับครับ
เปรี้ยวพอดีพอดี
อ่าครับอ่า
รสชาติอร่อย
ท่านผู้ชมถ้าคิดว่าจะไปซื้อกล้วยที่วัดสวนแก้วนะต้องมาเช้าๆเลยจริงๆหมด ตลอดอ่าฮะจริงๆนะแล้วก็อร่อย
ปีนี้กล้วยก็เยอะ
เยอะ
กล้วยเยอะมาก
ไปเร็วเหลือเกินหลวงพ่อ
เพราะสั่งปลูกวันละห้าสิบต้น
ครับ
ต้องปลูกให้ได้ทุกวันห้าสิบต้นแล้วยังรักษาหน่อเก่า ขุดหน่อเล็กๆออกให้หมด
ครับ
ตัดเฉือนออกหมด
มันมาตลอดปีนะหลวงพ่อ
เลี้ยงเขาเรียกเลี้ยงขึ้นใหม่
ครับหลวงพ่อ
เลี้ยงต้นสองเลี้ยงต้นสามถ้าถึงต้นสามแล้วมันชักโซ ก็ต้องขุดใหม่ขุดทิ้ง
เอาเหรอ
แล้วก็ปลูกใหม่
เอาจริงเหรอพ่อแล้วมา
เลี้ยงได้ถึงต้นที่สาม
พอหน่อ
แต่ต้องคอยใส่ปุ๋ยเพิ่มนะ
อ่า
ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่ม
พอหน่อที่สามนี่คือเริ่มเริ่มเริ่มจะต้องเอาไปทิ้งแล้ว
เริ่ม เริ่มเล็กแล้ว
อ๋อ
เริ่มลูกเล็กเครือเล็ก แต่ถ้าเราจะให้ดีก็ขุดทิ้ง
อ่า
แล้วปุ๋ยอัดลงไปใหม่แล้วก็ปลูกลงไปใหม่
ฮะ
อันนี้ งามปึ๊กลูกใหญ่
อ๋อเป็นซะอย่างนั้นเป็นเพราะว่าสารอาหารมันข้างล่างมันมัน
มันหมดอ่ะเขาเรียกว่าหมด อาหารปุ๋ยมันหมด
มันหมด
มันต้องขุดใหม่แล้วก็เอาใส่ใหม่
ครับหลวงพ่อ
แล้วก็ตั้งลงปลูกใหม่
อ่าฮะ
อันนี้บึ้บขึ้นใหม่
ครับหลวงพ่ออ้าวสุดท้ายครับหลวงพ่อสำหรับในเรื่องของส้มโอนะฮะหลวงพ่อเพราะจริงๆนะกลับกลายว่าตอนนี้เป็นพระเอกนางเอกของที่วัดไปแล้วเนี่ย
ไอ้นี่เขาเรียกอมตะผลไม้แปลว่ามีตลอดกาล
<laughs> ครับหลวงพ่อ
มีตลอดกาล
ฮะฮะ
แต่แต่คนก็แหมไอ้ส้มโอนี่นะคนไทย น้อยคนที่ไม่รู้จักกินส้มโอ
จริงหลวงพ่อ
ส่วนใหญ่จะ มันเพิ่งจะมาปลูกกันส้มโอเนี่ยนะ
ฮะ
เมื่อก่อนนครชัยศรี
ครับหลวงพ่อ
เขาก็จะปลูกกัน
อ่าฮะ
แต่ก็ไม่ฟังฟางตอนนี้ส้มโอมันกระจายไปทั่วหมด
ครับหลวงพ่อ
ไปอุทงอุทัยไปชัยนงชัยนาท
ฮะ
ชัยนาทก็มีขาวแตงฝา
ฮะเขาแตง
ขาวแตงฝา
ครับหลวงพ่อ
เนื้อขาว
อ๋อ
กรอบ
ครับ
ออกเปรี้ยวๆนิดนึง
ฮึ
อันนี้ก็ขายดี
มันว่ามันว่าที่หลวงพ่อปลูกถึงขนาดนี้เหรอ
ไม่ใช่ที่ของเราไม่มี
ของหลวงพ่อไม่มี
ของเรามีแต่ขาวน้ำผึ้ง
เอาเขาน้ำผึ้ง <laughs> ครับหลวงพ่อฮะอ่าฮะยังไงฮะทั้งหมดทั้งมวลครับสำหรับที่วัดสวนแก้วมีทั้งธรรมมีทั้งของอิ่มอร่อยผลไม้ละนะฮะวันนี้กราบนมัสการลา
ขาวน้ำผึ้ง เจริญพร
ท่านผู้ชมครับถ้าจะกินของดีและไม่มีสารพิษต้องมาที่วัดสวนแก้วครับนะฮะวันนี้ผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ